คลังนิทานเสนอเรื่อง เจ้าหญิงจันทราแห่งนครเวียงแสง กาลละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ ดินแดนทางทิศอีสานของชมพูทวีป มีนครหนึ่ง งดงามนัก ชื่อว่า นครเวียงแสง นครนี้ตั้งอยู่ริมภูเขาสูงใหญ่ มีลำน้ำไหลผ่าน และมีหมอกขาวคลอเคลียยอดไม้ทุกเช้า ประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุข เพราะบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ ทั้งข้าวปลา พืชพันธุ์ และแสงบุญจากเทวดา ที่คอยปกปักรักษา ผู้ครองนครคือพระเจ้าธรณีราช เป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรม ทรงเมตตา และมีพระบุตรีเพียงพระองค์เดียวชื่อว่า เจ้าหญิงจันทรา พระนางงามนัก งามจนผู้ใดได้เห็น ก็เหมือนต้องมนต์แห่งจันทรา แต่สิ่งที่งามยิ่งกว่าพระสิริโฉม คือพระทัยที่เปี่ยมด้วยเมตตา เจ้าหญิงมักเสด็จออกเยี่ยมราษฎรทุกวันพระ ประพรมน้ำมนต์แจกข้าวปลาแก่ผู้ยากไร้ และในทุกคืนเพ็ญ พระนางจะขึ้นไปยังยอดเขาพรหมจันทร์ จุดตะเกียงถวายแด่ดวงเดือน ด้วยเชื่อว่า แสงแห่งจันทราจะชำระใจผู้คนให้บริสุทธิ์ คืนหนึ่ง ในขณะที่เจ้าหญิงจันทราเสด็จขึ้นภูเขาตามประเพณี มีชายหนุ่มคนหนึ่ง แอบมองอยู่ในเงาไม้ เขาคือ เจ้าชายอาชิตะ แห่งนครเวียงคีรี เมืองเพื่อนบ้าน เจ้าชายอาชิตะเป็นนักรบผู้กล้าหาญ แต่ถูกเนรเทศเพราะไม่ยอมแต่งงานกับหญิงที่ราชวงศ์จัดให้ พระองค์หนีออกจากวังมาอยู่ในป่า และบังเอิญได้เห็นเจ้าหญิงจันทรากำลังสวดมนต์กลางแสงเดือน ภาพนั้นงามนัก จนพระทัยสะเทือน เจ้าชายคิดว่า หากมีหญิงใดในโลกนี้ คู่ควรแก่การบูชา นางผู้นี้แหละ คือดวงจันทร์แห่งชีวิตเรา จากวันนั้น เจ้าชายอาชิตะมักแอบตามไปดูเจ้าหญิงในยามค่ำคืน จนวันหนึ่ง ถูกทหารเวียงแสงจับได้ แต่แทนที่เจ้าหญิงจะสั่งลงโทษ พระนางกลับเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เจ้ามิได้มาลักทรัพย์มิได้มาทำร้ายผู้ใด เจ้ามาด้วยใจที่บริสุทธิ์หรือไม่ เจ้าชายคุกเข่าลง แล้วตอบว่า ข้าแต่พระธิดาแห่งจันทรา หากว่าใจนี้ไม่บริสุทธิ์ ข้าย่อมไม่กล้าแม้แต่จะมองพระพักตร์ท่าน เจ้าหญิงได้ฟังดังนั้น ก็รู้ว่าชายผู้นี้พูดด้วยความจริงใจ นับแต่นั้น พระนางอนุญาตให้เขามาพบทุกคืนขึ้น15 ค่ำใต้ต้นจันทร์ริมลำธาร และที่นั่นเอง ความรักอันอ่อนโยนก็ผลิบานขึ้นท่ามกลางแสงเดือน แต่ความสุขของสองดวงใจไม่อาจอยู่ยืนยาว เพราะเทพีสุริยาภา ผู้เป็นเทวดาผู้คุ้มครองนครเวียงแสง เคยมีสัญญากับพระเจ้าธรณีราชไว้ว่า เจ้าหญิงแห่งเวียงแสงจะต้องถวายตนเป็นนางบูชาแด่พระอาทิตย์ เพื่อรักษาสมดุลของโลก แต่เมื่อเทพีเห็นว่าจันทราตกหลุมรักมนุษย์ จึงบันดาลให้เกิดสุริยคราสทั่วเมือง ฟ้าสั่นสะเทือน ลมกรดพัดกระหน่ำ เสียงเทพีดังก้องเหนือท้องฟ้า เจ้าหญิงจันทราเอ๋ย เจ้าได้ผิดคำสัญญาแห่งฟ้า จงรู้ไว้เถิดว่า ความรักระหว่างจันทราและโลกีนั้น ย่อมต้องสิ้นในแสงแรกของรุ่งอรุณ แล้วเสียงสายฟ้าจะฟาดลง เจ้าหญิงจันทราและเจ้าชายอชิตะถูกแยกจากกัน ดวงวิญญาณของทั้งสองถูกขังอยู่คนละภพ เจ้าหญิงถูกจำแลงเป็นดวงจันทร์บนฟ้า ส่วนเจ้าชายถูกจองจำเป็นเงาในลำธาร นับแต่นั้นเวียงแสงก็ไร้แสงเดือนตลอดหลายปี คืนหนึ่ง หลังจากเวลาผ่านไปหลายร้อยปี มีหญิงชาวบ้านผู้หนึ่ง ชื่อแม่หญิงมาลัย นางชอบสวดมนต์ทุกคืนเพ็ญที่ริมลำธาร จนคืนหนึ่ง นางเห็นเงาของชายหนุ่มในน้ำ เขายืนยิ้มให้และเอ่ยเสียงเบา เจ้าเห็นข้าหรือ มนุษย์ แม่หญิงตกใจ แต่ใจไม่กลัว เพราะรู้สึกได้ถึงพลังอันอบอุ่น ชายผู้นั้นเล่าให้ฟังว่า เขาคือวิญญาณของเจ้าชายอชิตะ และเขายังคงรอคำอธิษฐานของเจ้าหญิงจันทรา เพื่อจะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แม่หญิงมาลัยจึงตัดสินใจ ถือศีล7 วัน สวดมนต์อุทิศบุญให้เจ้าหญิงบนสวรรค์ เมื่อคืนที่7มาถึง ดวงจันทร์กลับมาส่องแสงอีกครั้ง สว่างจนทั่วเมืองเวียงแสงกลายเป็นสีเงิน และในแสงนั้นปรากฏร่างของหญิงงามผู้หนึ่ง งามดั่งดวงเดือนลอยอยู่เหนือผืนน้ำ เจ้าหญิงจันทรากลับมาแล้ว
เจ้าหญิงจันทรากล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน อาชิตะ เรากลับมาแล้ว ข้ามาทวงสัญญาแห่งรักที่ไม่สิ้นสุด เงาในน้ำสั่นสะท้าน แล้วกลายเป็นร่างเจ้าชายอาชิตะยืนอยู่เบื้องหน้า ทั้งสองมองตากัน น้ำตาไหลด้วยความสุข แม้รู้ว่าร่างนี้มิใช่เนื้อหนังอีกต่อไป แต่หัวใจกลับแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม แสงแห่งดวงจันทร์ค่อยๆล้อมรอบทั้งคู่ เทพีสุริยภาผู้เคยสาปพวกเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง พระนางทอดพระเนตรทั้งสองแล้วตรัสว่า ความรักของเจ้าทั้งคู่ได้พิสูจน์แล้วว่าบริสุทธิ์ยิ่งกว่าความโกรธของเทพ บัดนี้จงกลับไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ในชาติภพหน้า เพื่อได้อยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง แล้วร่างของทั้งสองก็กลายเป็นแสงสีทอง ลอยขึ้นสู่ฟ้า ก่อนจะหายไปในแสงเดือนยามรุ่งอรุณ หลายร้อยปีต่อมา มีเรื่องเล่าขานในหมู่ชาวบ้านนครเวียงแสงว่า ในคืนเพ็ญเดือน12หากใครไปยืนริมลำธารพรหมจันทร์ จะเห็นเงาชายหญิงจับมือกันในน้ำ และจะได้ยินเสียงแผ่วเบาเหมือนลมพูดว่า ความรักแท้ย่อมข้ามกาลเวลา บุญย่อมส่งใจให้ถึงกัน แม้อยู่ต่างภพ